ชาร์คลองนั่งดิชาร์คชาร์คลองนั่งดิ
นั่งนั่งเหรอ
ลองนั่งดิ
นั่ง
เออ โอ้โอ้โอ้คิมุจิโอ้
โอ้ยเก้ ยพี่ พี่ โอ้ย
กระทืบด้วย
เอ้ย
อะไรก็ก็ไปหาน้องสาวผมผมผิดเหรอครับคุณ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดักกระทืบด้วย
เออเป็นแค่คนนอกอย่ายุ่งได้ไหม
โอเคครับส่วนเกณฑ์ก็ขอให้คบกันนานๆนะครับบ๊ายบายไปละ
วันนี้พี่ชาร์ปมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนี่คือเว็บ iPay เว็บ iPay นะคะ ซื้อขาย ไอ ดี เกม item code เติมเกมออนไลน์และสุ่มรางวัลต่างๆนะคะ ใครสนใจก็มาได้ที่เว็บ iPay นะ วิธีเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบและล็อกอินผ่าน Facebook นะ ง่ายๆเลยทุกคน เติมเครดิตในเว็บก็ง่ายๆเพียงกดไปที่เติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมี True Money Wallet ธนาคารพร้อมเพย์แต่พี่จะเลือกเป็น Wallet นะ ก็ โอนตังไปที่เบอร์ที่อยู่ในหน้าเว็บเลยนะทุกคน นี่คือตัวอย่างเวลาเราโอนเสร็จนะมันจะมีสลิปก็ใส่เลขอ้างอิง รอหนึ่งนาทีเครดิตก็จะเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มรางวัลดูนะทุกคน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มรางวัลกันนะทุกคน กดไปที่กดสุ่มของรางวัล แล้วก็กดไปที่ Lucky Spin Free Fire แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราได้เลยนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อ๋อ เฮ้ย เราได้เพชรด้วยอะอย่างคุ้มเลย หลังจากนั้นเราก็รอหนึ่งนาทีให้เพชรเข้า ไอ ดี นะทุกคน ถ้าใครสนใจสุ่มเพชรคุ้มๆเนี่ยก็อย่าลืมเว็บ iPay ด้วยนะคะทุกคน
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้พี่ช้างจะมาแกล้งแฟนเก่านะทุกคน คือพี่สมาร์ทอ่ะเขาทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าแบบเขาก็แบบหื่นแหละ อืมพี่สมาร์ท ว่าหื่นกับใส่หนูต่อหน้าแฟนเก่าหน่อยได้ไหม
อ่าตามนั้นจัดไปเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเอาทำให้เสร็จเลยอะเอ้ยไม่ใช่ เสร็จคลิปอะ
เกิ นเกินเกินเกิน เมื่อกี้หนูทักไปบอกกี่แล้วว่าเล่นเกมยังคงคิดถึงเธอเสมอ น้อง ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลเล่นเกมกันไหม
เล่นเล่นก็ได้ครับ
เล่น เล่นเล่นเกมไหมพอดีแบบเออแบบเล่นกับเพื่อนอะเพื่อนสนิทอะอืม
อ๋อโอเคโอเคโอเคเล่นก็ได้
อืมเล่นกันสามคนนะโอเค
<coughs> โอเค
โดนอยู่แน่ไอ้กี้ ฮัลโหลพี่สมาร์ท
เฮ้อ เฮ้อ
อะไร
อ่าว่าว่าว่า
อะไร
ตรงไหน
ลองในใจพี่สมาร์ท
ฮะ
เฮ้ยเขินว่ะ
อะไรนะ
ลองในใจพี่สมาร์ทไง
เขินว่ะเฮ้ย แต่ว่าไม่ต้องลง
อะไรอะไรในใจอะไรในใจ
เอาก็ลงในใจพี่สมาร์ททำไมอ่ะ
พี่ว่าเรา โอ้ย
พี่มาอยู่ใกล้หนูนะหนูหนูกลัว
กลัวใคร
กลัวคนยิง
อ๋อไปไปไป
เอาสิ
พี่สมาร์ท
ไม่ต้องมาครับเอาเอาเอาดูดู
อ่ะอะไรอะไรครับอะไรครับปืนผมอะผมลงก่อนอะคุณจะทำไม
เออ ผมรู้ว่าไงครับ
คุณจะมาเรียกร้อง
คุณด่าทำไมคุณด่า
คุณเอ้ยคุณลงคุณลงช้า
อย่าแย่งกัน
คุณสวยมวยอะ
ไหนดูดิร้านอีกละ
ออกกันไปร้านครับเนี่ยก็ยิงได้ก่อนอะ
เออ อะไรครับไม่ไม่
เอ้ยเอ้ย
ตายตายเถอะตายเถอะ
ไม่ตายตาย
อย่าแย่งกัน
ตายคนเดียวเลย
แย่งปืนกันติงตองว่ะ
เอา
พี่สมาร์ทระวังนะหนูเป็นห่วง
ตายเถอะ
พี่สมาร์ทหนูเป็นห่วงจัง
อะไรอะครับ อืม
หือ
อ๋อครับขอบคุณนะที่เป็นห่วงอะ
อย่าเพิ่งห่วงกันตอนนี้
เธอเล่นไก่ยัง
ไกลอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ได้ห่วงแต่เขาไง
เฮ้ย
ใช่เธอทำไมไม่เล่นโหดแบบพี่สมาร์ทบ้างอะ
เฮ้ย ก็โทษทีนะครับก็ฝึกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบฝึกแบบลงองลงอ่าง
พี่สมาร์ทไม่ได้โหดแค่เล่นเกมใช่ไหมอย่างอื่นก็โหด
ใช่ครับแบบ
ไม่ได้ห่วงหรอกครับ
โหดกระโดดอะไรอย่างเงี้ย
อยาก อยากเอ้ย พี่บ้าหรอหนูเขิน
ไม่ได้ห่วงตรง
ไม่ครับอันนี้ก็แบบว่า
ไม่ครับไม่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 
ชาร์คครับ
ว่าไงคะอุ๊ยอุ๊ยพี่สมาร์ทหนูเจ็บอ่ะ
ชาร์คชาร์ค เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องมาดูแล
เฮ้ยมามามาหาพี่เร็วมาหาพี่พี่ปกป้องน้องได้
ครับผมดูแลของตัวเองได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมามาเดี๋ยวพี่ดูแลเดี๋ยวพี่ดูแลชาร์คเอง
อุ๊ยหนู
นั่น นั่นไง นั่นไง
ดูแล
เนี่ยโอ้โหตัวเองเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมทำไมเธอเล่นแบบเล่นไก่จังเลยอ่ะเออ
เออทำไมเล่นไก่อ่ะอุตส่าห์ให้ยิงนะผมอุตส่าห์ให้คุณยิงนะเมื่อกี้
ไหนบอกไหนบอกเคยพูดว่าจะปกป้องไงทำไมปกป้องไม่ได้อ่ะ
ขาอ่อนลืมกินแคลเซียมก่อนเล่น
โอ้โหลืมกินแคลเซียม
อืม เออ
มันมันมันตายยังเธอเธอมันตายยังอุ้ยอุ้ยลืมลืมว่าเป็นเพื่อนกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
โทษโทษโทษ
ทำไมพี่
อะไรเธอถามจริง
อะไร
อะไรไม่ไม่ไม่อะไรเธอ
อะไรเหรอ
เปล่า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 
พี่สมาร์ททำ
ชาร์ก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 นั่งชาร์กชาร์กชาร์กลองนั่งดิชาร์กชาร์กลองนั่งดิ
นั่งนั่งเหรอนั่ง
ลองนั่งดิ เออ โอ้โอ้โอ้คิมุจิเออ
โอ๊ยกึ๊ โอ๊ยพี่ พี่ โอ๊ยพี่จะบ้าเหรอ
เฮ้ย
โทษโทษโทษไม่ไม่พอดีว่ามันไปตรงกันพอดี
พี่จะบ้าเหรอ
เกรงใจ
เออขอโทษนะ
โอ๊ยพี่หนูเขินแล้วเนี่ย
ขอโทษนะครับ ขอโทษ
เกรงใจแฟนเขาหน่อยครับ
โอ้ เอาเอานี่นี่เป็นแฟนเขาเหรอนี่นี่เป็นแฟนเขาเหรอเบอร์สองอ่ะ
ไม่หนูหนูโสด
อ้าวยังไงยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
หนูโสดหนูไม่มีแฟนอย่ามาโนได้ป้ากิเลิกกันแล้วก็เลิกกันดิ
แฟน ไม่ไม่ อะอ้าว
อ้าวอ้าวยังไงเนี่ยเราอ่ะ
เออเลิกกันแล้วยังจะมาบอกว่าเป็นแฟนอีก
เขาจะบอกว่าเก่าก็อยู่ส่วนเก่าอย่าละลานอ่ะเขาจะบอก เฮ้ยโทษโทษโทษ
เออ
ไม่ได้ขอโทษที
แล้วคุณยุ่งอะไรครับแล้วคุณยุ่งอะไรอันนี้เรื่องของผมสองคนครับยุ่งอะไรไม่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 ยุ่งยุ่งเพื่ออะไรอ่ะ
ผมผมผมไม่ยุ่งครับผมไม่ยุ่ง ผม แล้วครับ
มีแฟนใครก็ดีนะเออ
เอามันมัน BlueStacks มันเปิดแล้วเปิดเลยครับมันมันปิดไม่ได้
ทำไมทำไมต้องหาเรื่องพี่สมาร์ทด้วยอ่ะพี่สมาร์ทอุตส่าห์ชวน
พอดี
ก็ไม่ได้ครับเปล่าเปล่า
พี่สมาร์ท คืออุตส่าห์ชวนมาเล่นด้วยนะเว้ยเนี่ยเล่นกับพี่สมาร์ทกันอยู่สองคนอุตส่าห์ชวนมาเล่นด้วยทำไมต้องแบบมาหาเรื่องพี่สมาร์ทด้วยอ่ะ
เออทำไมต้องหาเรื่องอ่ะ
เออ
เปล่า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 ไม่เป็นไรหรอก
อ่าอันนี้สรุปเราเราเราเบอร์สองนี่เป็นอะไรกับกับกับชาร์กเนี่ยสรุปเราเป็นอะไรกัน
ไม่รู้ครับก็งั้นก็ตามที่เขาบอกเลย
เอ้ามันทำไมไม่แตกวะ
ไก่ไงเปล่า
อะไรนะอ๋อ
เป็น
เปล่าเปล่าครับเปล่า
ขอครับยอมรับยอมรับว่าไก่ครับแต่ยังไม่ตายอ่ะ
ครับ
อืม
โทษทีครับแรงไปหน่อย
ไม่หนูหนูไม่ได้เป็นอะไรกับเขา
ไม่หรอ
คิมูจิ
ไอ้ยพี่อย่ามาหื่นได้ไหม
อ๋อไม่ชาร์กเดี๋ยวพอดีจะลงพี่ไประยองแล้วเองก็เดี๋ยวพี่เปิดห้องรอเลยนะ
เดี๋ยว
พี่จะ
แบบมานอน
พี่เปิดห้องรอ
พี่จะมาหาหนูเหรอ
เดี๋ยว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 กูไปดักกระทืบด้วย
เอ้ย
อะไรก็ก็ไปหาน้องสาวผมผมผิดเหรอครับคุณ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดักกระทืบด้วย
เออเป็นแค่คนนอกอย่ายุ่งได้ไหม
โอเค ยุ่งไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยคนนอกว่ะเฮ้ยสรุปเรายังไงเนี่ยเบอร์สองเราเป็นแฟนหรือเราเป็นอะไรเนี่ยหรือเรา
ไม่รู้ครับแล้วแล้วแล้วแต่
เป็นแค่คนนอกอย่าอย่าได้ปะ
เอ้ายังไงเนี่ยเราอ่ะ เฮ้ยคนนอกเจ็บนะคำว่าคนนอกนี่มันเป็นอะไรที่เจ็บมากเลยนะ
แต่ครับ
ไม่คือหนูกับเขาเลิกกันแล้วก็ถือว่าเป็นคนนอกไง
เออนายมันคนนอกเข้าใจไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่ดูแลให้ก็ได้น้องสาวพี่คนเดียวอ่ะเออน้องสาวพี่คนเดียวอ่ะพี่เอ้ยไม่ใช่
ไม่ครับ
ก็ตอนมีไม่ดูแลอ่ะเออทำไมอ่ะ
ไม่จำเป็นครับ
อุ้ย
ไม่จำเป็นอะไรเหรอ
ที่รักเก่งจังเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยที่รักเก่งจังเลยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่
เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไมเรียกหนูว่าที่รักอ่ะที่รักก็เก่งเหมือนกันนะคะที่รัก
อุ้ยอุ้ย มันหลุดปากโทษโทษโทษ โอ้ยเกิน
ฮะ
รักรักนะครับรักรัก รักชาร์กนะครับ
ฮะรักใครรักใครไม่พูดใหม่
เนี่ยเนี่ยก็ก็รักเสื้อม่วงเนี่ยก็คือผมปกป้องของเองแล้วก็เนี่ยก็รักอยู่
<laughs> เฮ้ยเขินอ่ะ
รักไปเถอะรักไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำมันพังด้วย
โหเกิน
อะไรวะ
ดูดิเขาเขาด่าผมอ่ะพูดคำหยาบด้วย
ทำไมต้องด่าด้วยอ่ะ
เออ
เออเป็นแค่แฟนเก่าอ่ะอย่าอย่าได้ปะ
โอ้เธอที่รักโปรดฟังฉันที
อืมเขาเป็นแฟนเก่าหนูอ่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรกับหนูอ่ะ
เขาเป็นแค่แฟนเก่าฉัน
แฟนเก่าแล้วเชิญมาทำไมเออทำไมไม่เล่นกันสองคนอ่ะเชิญมาทำไมเชิญมาเรื่องอะไร
เอ้าก็อยากให้เล่นด้วยก็เห็นไม่มีใครเล่นด้วยก็เลยชวนมา
ไม่ใช่ไม่มีใครเล่นด้วยครับเป็นเชิญมาเลยเข้ามา
อืมมันก็ไม่ต้องเล่นด้วยก็ได้นะ ไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้เชิญมาไง
อืมก็ไม่เป็นไรอยู่อยู่อยู่ก็ตายแล้วนี่อยู่อยู่ด้วยกันสองคนก็ได้นะ
จะเล่น ฮะ เชิญเชิญมาเป็นส่วนเกินไหมแค่นั้นแหละ
ก็เวลา
ทำไมมาเล่นกันแบบนี้
โอ้โห
ตอนตอนที่เธอเห็นเขาเป็นส่วนเกินนะเขายังไม่พูดอะไรเลยนะ เออ
ฮะ
ทำไมอ่ะทำไมเวลาตัวเองโดนบ้างอ่ะทำไมต้องร้องเลยอ่ะ
เธอไปทำอะไรผิดมาเปล่า เราไปทำเราไปทำอะไรผิดมาเปล่า
เปล่าครับไม่เคยทำครับ
อืมพี่สมาร์ทหนูอยากกินมากินเห็ดกับหนูไหม
อ๋อนอกจากกินเห็ดแล้วพี่จะกินตับน้องด้วยครับแบบตับตับตับเลยฮะ
ว่าเหรอ
ฮะ
ตับตับ
อยากได้นั้น บอกเลย
อะไรเธอเป็นแค่แบบคนนอกสำหรับเขาอ่ะอืม
เห็นไหมได้มันคนนอก
รู้อยู่แล้วว่าเป็นส่วนเกินไง
เออ
แล้วคนนอกเราคุณยุ่งอะไรครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ยุ่งครับพอดีว่าเขาเขาเรียกว่าก็น้องสาวอะทำไมอะก็พี่น้องก็ท้องชนกันได้อยู่เออ
อืม อืม
อ๋อ
เออทำไมอะอย่างน้อยผมก็ใส่ถุงเอ้ยไม่ใช่อย่างน้อยผมก็ใส่ใจอะครับ
เดี๋ยว <laughs> ใส่ถุง
ใส่ใจต่อต่อ ฮะ
โทษครับโทษครับแรงไปหน่อยน้องอาจจะรับไม่ได้อะไรเงี้ย
หนูหนูอยากลองหนูอยากลองของพี่สมาร์ทอ่ะขอลองได้ไหม
พอดีว่า ลองอะไรนะ
อยากลองของพี่สมาร์ทอ่ะ
เออเอาเดี๋ยว
ลองอะไรลองอะไรกัน
จะลองกี่วันกี่คืนก็ลองได้นะแบบไม่ติดใจอะไรเงี้ยน้องน้องจะลืมแฟนน้องไปเลยอะน้องจะลืมเบอร์สองไปเลยอะครับแบบว่า
ไม่
จะโทรมาหาพี่ทุกวันแบบว่าเซ็กฟง sex phone อะไรเงี้ย
โอ้ยเกิน
ไม่ครับ ครับไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น
อ๋อจำเป็นครับเพราะว่าคือ
ไม่ เนาะ
หึ
จำเป็นเนาะที่รัก
จำเป็นครับที่รัก
เออ
ใช่ไหมที่รัก
คบกันแล้วเหรอ คบกันแล้วเหรอ
ไม่ไม่ยังไม่ยังไม่ครบหรอกแต่แต่ก็อยากคบอยู่อ่ะ
คบครับแต่ได้กันแล้ว
เกินไปนะพี่สมาร์ทหนูแบบหนูแบบหนูเขินนะเว้ยแบบมาพูดอย่างเงี้ยหนูยังไม่เคยเลย
ไม่ก็พูดให้เขาแบบคิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้เขาคิดหน่อย
งั้นก็นานๆทั้งคู่นะครับ
อืม
เอ้ยนานนงนานๆอะไรเป็นพี่น้องกันเฉยๆไม่ใช่แฟนแต่ว่าก็แค่รักกันอ่ะ
อุ้ยพี่หนูเจ็บอ่ะ
ถ้ารักกันนานๆนะ ดูแลตัวเองได้ไม่ไม่ไม่ต้องเรียกเขาก็ได้หรอกดูแลตัวเองได้อะ
ตายแล้ว
ก็ดูแลตัวเองได้ ไม่คือคนเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองปะถ้าสมมติว่าแบบคนเก่ามันดูแลไม่ดีอะเราก็แค่หาคนใหม่ปะวะ
ก็หาไปสิบอกทำไมก็หาไปสิ
อ้าวก็หาอยู่นี่ไง
ไม่จำเป็นต้องบอก
ก็นี่ไง
เออก็หาไป ไม่ได้ห้าม
ใช่ไหมคะ
หาไปเถอะ
เออก็หาอยู่นี่ไง
ครับ
ก็
หาไปเถอะ
ก็ต้องเข้าใจอุ้ยพี่สมาร์ทอุ้ยพี่สมาร์ทแบบเราไปเล่นกันสองคนดีไหมพอแบบเล่นสามคนแล้วไม่ถนัดเลยอะ
ไปไปไปเล่นกันสองคนดีกว่าแบบไม่ชอบผ่อนเกินอ่ะอืมเราไปแบบ
โอเคไปไป โอเคครับส่วนเกินก็ขอให้คบกันนานๆนะครับบ๊ายบายไปละ
<laughs> เป็นไง
พี่สมาร์ทหนูแกล้งแรงไปปะวะ
ไม่ออกอย่างนี้แหละอันนี้เบาไปแล้วอันนี้อันนี้พี่ซอฟให้ด้วยนะเนี่ยนี่จะพี่แบบ เออกลัวแบบกลัวแบบชาร์กแบบเออชาร์กด่าพี่ไงแบบแรงแรงเกินอะไรอย่างเงี้ย
มันมันหื่นมากเลยพี่หนูแบบพี่หนูก็สงสารมันนะเว้ยแต่แบบมันทำหนูก่อนนะ
เออดีแล้วบาปต้องชำระด้วยบาปเลยบาปชำระด้วยบุญไม่ได้
เอ้ยเออพี่เหรอหนูไงก็ถ้ามันยังไอ้นี่ก็อืมเนี่ยเชิญมาแล้วมันน่าจะง้อมันน่าจะ มันน่าจะไม่เชื่อแหละว่าเราไอ้นี่กัน
อืมก็จัดเลยทำอะไรก็ทำเลยพี่ช่วยได้ตลอดแหละน้องสาวอ่ะอือหือ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย พี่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 แกล้งนะพี่แกล้งนะอย่าอย่าแบบอย่าแบบไปบอกใครนะว่าพี่แบบแกล้งแบบเนี้ย
อื
พอดีว่า
ม
พี่แกล้งพี่แกล้ง
ไปแล้ว